สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ คนในวันที่คุณนิ่งเงียบห่างจากเขามาความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไงนะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานของหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในตอนนี้ก่อนนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ขอดูพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณในวันที่คุณนิ่งเงียบห่างจากเขามา ความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไง ขอเช็คพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานของไพ่ใบแรก มีไพ่ของการจบการเลิกราการหย่าร้างกันออกมาหรือเปล่า มีไพ่แห่งการที่คุณกับเขาอาจจะจบกันออกมาก็ได้นะ หรือมีพลังงานการที่รู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริง ความพลัดพรากความผิดหวัง ความเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมานะครับ เป็นพลังงานของไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบ ราชินีแห่งสายลม ลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วในตัวของคุณเอง เป็นไพ่ของความมุ่งมั่น การฝ่าฟัน คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวของคุณสูง หรือมีไพ่ของการที่คุณอาจจะเข้มแข็งมากขึ้นในตอนนี้ เป็นฝ่ายคุณที่กลับมานิ่ง เป็นฝ่ายคุณที่กลับมาดูถึงสถานการณ์ในความรักในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณนะครับ เป็นพลังงานการที่การวนกลับการหวนคืน หรือความพยายามที่ประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์ คุณอาจที่จะพยายามมามากพอแล้วกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมานะครับ มีพลังงานของไพ่ Page of Cups เป็นคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน Page of Cups นี่คือการเริ่มต้นที่การกลับมาดูแลในตัวของคุณเอง ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึก ความรู้สึกก็คือหัวใจของเรา เราอาจจะอยากมอบหัวใจดวงนี้ความรู้สึกนี้ให้กับคนที่คุณรักนะครับ เป็นพลังงานไพ่7ถ้วย โอกาสที่คุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเอง หรือมีความฝันหรือมีความหวังที่มีด้วยกันอยู่ด้วยก็ได้นะ หรือมีคนที่คิดถึงความฝันความหวังที่คุณกับเขาเคยมีเป้าหมายเดียวกัน เคยมีความที่มีความคาดหวังเดียวกันก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของไพ่1เหรียญ สิ่งดีโชคดีการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่า หรือในช่วงนี้อาจจะมีพลังงานของสิ่งใหม่โอกาสใหม่ โอกาสแห่งการเริ่มต้นในตัวของคุณเอง ความทุ่มเทความพยายาม การแบกกับภาระกับความรับผิดชอบในช่วงนี้ของคุณด้วยก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานความรับผิดชอบหน้าที่การงานต่างๆ ในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่ทำเพื่อใครแล้ว คุณเป็นคนที่ทุ่มเทเต็มที่เอาใจใส่เต็มที่ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่าในความรู้สึกของคุณก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ The Magician การวนกลับการหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์ หรือมีการที่คุณนั้นได้เป็นการริเริ่มหาโอกาสใหม่ๆ ให้กับตัวเองอยู่อย่างเสมอในตัวของคุณเอง เป็นคนที่เรียนรู้ในหลายๆด้านในหลายๆแบบ เป็นคนที่ชอบหาความรู้หาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวของคุณเอง หรือมีพลังงานความมีเสน่ห์ในตัวคุณเอง เป็นคนที่พูดจามีเสน่ห์ในตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่าย King of Cup เป็นพลังงานของไพ่ความเอาใจใส่การดูแลของคุณ คุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้วคุณเอาใจใส่อย่างเต็มที่ ดูแลเต็มที่คอย support เขาคอยช่วยเหลือเขา คอยเกื้อกูลแก่เขา The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสายใยแห่งความรัก สายใยแห่งความผูกพัน การที่จะตัดอะไรสักอย่างในความรักในความสัมพันธ์ มันอาจที่จะยากในความรู้สึก แต่คุณกลับมานิ่งในความรู้สึกในตอนนี้ของคุณมากขึ้นก็ได้นะ มีไพ่ของ King of Wands ราชาแห่งไฟ คนที่มีความมุมานะ คนที่มีความตั้งใจ คนที่ active ตัวเองอยู่อย่างเสมอของพลังงานใน ตัวของคุณนะ เป็นไพ่แห่งการที่คุณพร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะปกป้องกับคนที่คุณรัก ทุ่มเทให้กับเขาเท่าไหร่ แต่ในความรู้สึกของคุณเหมือนกับการที่คุณเป็นฝ่ายที่ทุ่มเท เป็นฝ่ายที่เข้าใจเขามากกว่า แต่ในสิ่งบางสิ่งบางอย่าง ในความเข้าใจ ในบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีอารมณ์ซึ่งกันและกันก็ได้นะ เพราะมีพลังงานของการที่ยังมีไพ่ของการใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันอยู่นะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ในความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะครับ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะครับ ขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ว่าเขารู้สึกยังไงนะ มีพลังงานของไพ่8เหรียญนะ ความตั้งใจ ความทุ่มเท ความพยายาม เหมือนเขาอาจที่จะกำลังที่จะพยายามทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ หรือในตอนนี้เขาอาจจะตั้งหน้าตั้งตาทำงาน หรือเงินเก็บเงินก้อนของเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่9เหรียญ ความสดใส ความโสดสวย นะ มีไพ่พลังงานการที่เขาอาจจะแอบสืบแอบส่องมา คุณดูดีขึ้นในตอนนี้คุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณมีความนิ่งมากขึ้น ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่อาจจะเป็นฝ่ายที่เสียดายและเสียใจในวันเวลาที่เขาอาจจะ ไม่ได้แคร์คุณในวันหนึ่งที่เขาไม่ได้แคร์คุณในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้น Two of Cups เป็นไพ่ของการคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิม คิดถึงสิ่งดีๆที่คุณกับเขาเคยมองตาและรู้ใจ ต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นสิ่งดีๆ ต่างฝ่ายต่างเห็นคุณเห็นค่าในความรู้สึกซึ่งกันและกัน Page of Swords นะครับ เป็นพลังงานของการแอบสืบแอบส่อง ความดื้อความรั้นหรือความเอาแต่ใจหรือมีคนที่มีนิสัยเหมือนเด็กๆหรือในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่แอบสืบแอบส่องคุณอยู่ด้วยก็ได้นะอยากทักทายอยากติดต่ออยากกลับมาปรับความเข้าใจในความรักในความสัมพันธ์การเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันความช่วยเหลือความเกื้อกูลความเอาใจใส่เหมือนมีพลังงานการที่อาจจะมีการกลับมาขอความช่วยเหลือจากคุณด้วยก็ได้นะเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยดูแลเขาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นพลังงานของไพ่ Eight of Wands การเริ่มต้นในตัวของเขาเองเป็นเหมือนฝ่ายเขาที่เดินหันหลังให้กับความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างในวันที่คุณนิ่งขึ้นเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเดินหาตามหาความรู้สึกของเขาอยู่นะอยากกลับเข้ามาเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งเป็นพลังงานของไพ่ The Moon ความคิดถึงความโหยหาความสับสนความลังเลในตัวของเขาเขาอาจจะเป็นพลังงานการที่ยังคิดถึงคุณอยู่เขายังลืมคุณไม่ได้เขายังเอาคุณออกจากความคิดของคุณไม่ได้เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณเป็นคนที่ทำเพื่อเขาพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาในวันที่เขารู้ว่ากับสิ่งที่จบกันออกไปในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วกับการกระทำเขารู้แล้วว่าความพลัดพรากเป็นยังไงเขารู้แล้วว่าความผิดหวังเป็นยังไงนะครับเป็นพลังงานของไพ่ The Hermit ชาวกันลัคนากันผู้คงแก่เรียนหรือมีพลังงานการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนในตัวของเขาว่ากับสิ่งที่เขาทำผิดทำพลาดไว้กับคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักที่ดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะมีบุคคลที่3เอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนญาติพี่น้องเอาปัญหาเข้ามาก็ได้นะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังที่จะแก้ปัญหาในตัวของเขากำลังที่จะเคลียร์ปัญหาในตัวของเขานะครับเป็นพลังงานของไพ่ The World Major ใบสุดท้ายประสบการณ์การเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมาประสบการณ์ทำให้เติบโตขึ้นหรือมีไพ่แห่งการสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่ในตัวอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะหรือเป็นไพ่แห่งการที่เขาไปเรียนรู้โลกใหม่มาไปเรียนรู้สิ่งใหม่มามีข้อเปรียบเทียบมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่ากับสิ่งที่เขาอยู่กับคุณน่ะในวันเวลาที่อยู่กับคุณมันเหมือนกับความที่มีสิ่งดีๆมีโชคดีมีวันเวลาที่เป็นของคุณและเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ Strength เป็นเป้าหมายที่เขาอาจจะกลับเข้ามาเหมือนกับการวางแบบแผนอะไรบางอย่างในตัวของเขาว่ากับสิ่งที่เขาทำผิดไปในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดไปนะมีพลังงานการที่เขาอยากวางอาจที่จะเป็นการวางแผนที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขารู้แล้วว่าบทเรียนกับความรักความสัมพันธ์กับในตอนนี้ฝ่ายคุณที่นิ่งมากขึ้นในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่นั่งรอเป็นฝ่ายเขาที่คุ้นคิดในความคิดของเขาเนี่ยเป็นการที่กำลังคิดในตัวของเขาว่ากับสิ่งที่ทำไว้กับคุณเนี่ยมันอาจจะเกินให้อภัย แต่สิ่งที่เขาอยากกลับเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีไพ่แห่งการเดินหน้าในตอนนี้ของเขา Knight of Swords เนี่ยคือการที่เขาจะฝ่าฟันหรือเขาจะ แก้ไขปัญหา หรือเขาจะมีการ take action กับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ความเครียดความกดดัน ความสับสน ความลังเล ในความรักในความสัมพันธ์ The Hierophant เป็นไพ่ของการตื่นรู้การมีสติในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ หรือเขาไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก็ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกัน เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นไพ่แห่งการที่ในตอนนี้มีคนที่คิดได้ มีคนที่รู้แล้ว ว่าคุณค่ากับความรักความสัมพันธ์ที่คุณเคยมอบให้กับเขาเป็นความอบอุ่นที่มีเยื่อใยเป็นความอบอุ่นที่ดีที่สุดที่เขาทำให้ความอบอุ่นต้องหลุดกันออกมาเป็นพลังงานแห่งความไม่ได้ดังใจ อย่างสิ่งที่เขาหวังไว้อย่างสิ่งที่เขาฝันไว้ก็ได้นะ หรือเป็นไพ่แห่งการที่ในวันหนึ่งที่ไม่มีคุณ เหมือนเขาช่างรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกเหน็บหนาว รู้สึกอ้างว้าง เหมือนความเบื่อในความรู้สึกที่ไม่มีคนที่คอยเคียงข้างเขาคอยเอาใจใส่เขาก็ได้นะ เป็นพลังงานของไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่ดูแลเขา คนที่เคยเกื้อกูลเขา คนที่เคยเกื้อหนุนเขา คนที่ทำเพื่อเขาทุกๆอย่างในความรักในความสัมพันธ์นะครับ เป็นไพ่ของการที่มีคนที่ คิดถึงคุณอยู่อยากกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ คุณยังอยากจะเปิดโอกาส หรือให้โอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่งอยู่หรือเปล่านะ ในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาแก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ในความรู้สึกในข้อความของเขาที่อยากที่จะบอกกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ ว่าเขาอยากที่จะบอกอะไรกับคุณนะครับ ขอเช็คพลังงานของไพ่ในข้อความของเขาที่เขาอยากที่จะบอกอะไรกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับมีพลังงานของไพ่ The Fool นะ The Fool คือคนที่อาจจะไม่ได้เคยไม่แคร์คุณหรือการที่ไม่ได้เคยให้สถานะแก่คุณ หรือเขาเป็นคนที่คบไปเรื่อยไม่เคยสนใจไม่เคยแคร์คุณ ในตอนเนี้ยมีคนที่รู้แล้วว่าการกระทำของเขาทำให้คุณเสียใจทำให้คุณผิดหวัง King of Wands ราชาถือไม้เท้าเป็นพลังงานของความมุ่งมั่นความกระตือรือร้น การ active ตัวเองหรือการความขยันในเรื่องการงานของเขา The Fool คือการเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ หรือเป็นไพ่แห่งการที่เขาอยากกลับมาเริ่มต้นในความรักในความสัมพันธ์เป็นครอบเป็นครัวหรือคุยถึงเรื่องอนาคต การปรับความเข้าใจ The Tower สิ่งที่แตกหักพังไปแล้ว มันก็คงย้อนกลับคืนมาไม่ได้ ในตอนนี้ความรู้สึกของเขาก็มีความแตกหักพังในความรู้สึกว่ากับสิ่งที่เขาทำให้ความรู้สึกของคุณต้องจบกันออกมา หรือพังกันออกมา เขาอยากที่จะกลับเข้ามาเหมือน ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะมีพลังงานของไพ่การวางแบบแผนการมองถึงอนาคตไปข้างหน้า The Emperor ชาวเมษธาตุไฟเป็นไพ่ของการที่ความนิ่งในบัลลังก์คุณมีพลังงานการที่อยากกลับมาเป็นคู่คนที่เคยเกื้อกูลคนที่เคยเกื้อหนุนคนที่เคยดูแลเคย support ซึ่งกันและกัน Two of Cups เขาก็ยังรักคุณอยู่เขายังลืมคุณไม่ได้เขายังอยากกลับมาเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่ง The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดนะครับเป็นพลังงานของไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจนการกลับเข้ามาเคลียร์ใจในความ รักในตอนนี้นะหนึ่งดาบนี่คือการที่เขาอยากกลับมาชัดเจนกับคุณอีกครั้งหนึ่งการพูดคุยถึงความชัดเจนความลับไม่มีในโลกหรือการยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปในปัจจุบันของคุณนะหรือมีการข้อความของเขาในวันเนี้ยเขาอยากที่จะบอกกับคุณว่ากับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำให้ความรู้สึกต้องพังกันออกมาเขาอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณความชัดเจนความห่วงใยเจ็ดถ้วยโอกาสที่เขาจะเป็นคนที่ คิดถึงโอกาสที่คุณเคยมอบให้กับเขาไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเขาก็ไม่เคยทำให้โอกาสที่คุณมอบให้มันดีขึ้นมาในตอนเนี้ยมีคนที่อยากได้โอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งคุณนะมีพลังงานของการที่คุณเป็นฝ่ายที่เดินถอยออกมามีคนที่เสียใจมีคนที่เสียดายมีคนที่กินไม่ได้มีคนที่นอนไม่หลับในค่ำคืนนี้อยู่นะครับเป็นพลังงานของไพ่ The World Major ไปสุดท้ายประสบการณ์การเรียนรู้การวนกลับหรืออยากกลับเข้ามาอยู่ในวันเวลาหรือห้วงวันเวลาหรืออยากกลับมาเดินในอยู่ในวันที่เป็นของคุณกับเขาในปัจจุบันอีกครั้งหนึ่งเดทจบนะมีพลังงานของความรู้สึกถึงความผิดหวังและความพลัดพรากในตอนเนี้ยในวันที่เขาไม่มีคุณเขาก็เสียใจเขาก็เสียดายกับสิ่งต่างๆที่คุณกับเขาเคยมีสิ่งดีๆด้วยกันเคยร่วมสร้างเคยร่วมทำเคยเอาใจใส่ด้วยกัน9เหรียญเป็นพลังงานของไพ่ความสดใสความมั่นคงในตัวคุณเองเป็นฝ่ายคุณที่นิ่งมากขึ้นเป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่าบทเรียนในครั้งเนี้ยเป็นบทเรียนราคาแพงที่เขาอาจที่จะทำความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกไปนะครับเป็นไพ่พลังงานของ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมได้นะมีพลังงานของไพ่ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆนะมีพลังงานของไพ่ความเบื่อความไม่ได้ดั่งใจหรือมีไพ่ของคนที่ขาดคุณไปเหมือนกับ ตอนเนี้ยเขาไม่มีเป้าหมายในชีวิตของเขาก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ King of Wands ในตัวตนของคุณ คุณอาจจะกลับมาดูแลในตัวของคุณเองมากขึ้น ถ้าเขากลับเข้ามาอีก คุณจะดูถึงการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน การเอาใจใส่ การเกื้อกูล การเกื้อหนุน ซึ่งกันและกันนะครับ เป็นไพ่ของความเข้มแข็งทหารตำรวจได้ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางได้ เป็นไพ่ของคนที่เคยอดทนมามากพอแล้วก็ได้ ทุกคนมีขีดจำกัดในความรักนะ ทุกคนมีความอดทนที่มากพอ มีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดี แต่ตอนเนี้ยเขาอาจจะดูว่าคุณเปลี่ยนไป คุณใจแข็ง คุณคงไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้ว ในความคิดของเขาคุณอาจจะไม่เหมือนเดิม ในสิ่งที่เขาคิดไว้ว่ากับสิ่งที่เขาจะกลับเข้ามาง้อในความรักในความสัมพันธ์ ขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานของไพ่ Two of Cups เป็นไพ่ของความผูกพัน และคนเก่าๆคิดถึงวันวานคิดถึงวันเก่าที่คุณกับเขาเคยทำร่วมกันนะครับ และในความรู้สึกของเขาเขาอยากจะบอกคุณว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเขาทำให้คุณเสียใจนะ มีพลังงานของไพ่ในความนิ่งของคุณ คุณมีเสน่ห์มากขึ้น คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวของคุณเองสูง ตอนนี้เหมือนฝ่ายเขาที่กล้าๆกลัวๆที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ครั้งนี้อยากกลับมาพูดคุยถึงเรื่องอนาคต ปรับความเข้าใจกับคุณอีกครั้งหนึ่ง พูดถึงเรื่องราวอนาคตกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ มีไพ่แห่งการเดินหน้าในตอนนี้ของเขาอาจที่จะมีอุปสรรคหรือปัญหาที่กำลังที่จะแก้ไขในตัวของเขาก็ได้ หรือมีพลังงานของไพ่คนที่มีอีโก้ จะลดพลังงานของคนที่มีอีโก้นะ กลับมาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ของพลังงานของในความ ข้อความของเขาที่อยากที่จะบอกกับคุณนะครับขอดูพลังงานของไพ่ในสรุปและแนะนำให้กับพลังงานของไพ่คนที่ในวันที่คุณนิ่งเงียบห่างจากเขามา ความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไง ขอเช็คพลังงานของไพ่ใน ไพ่สรุปและแนะนำให้กับคุณนะครับ มีไพ่ของเดทนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ความรู้สึกที่มันเหมือนความรู้สึกที่จบไปแล้ว มันคงกลับมาเหมือนดังเดิมไม่ได้ มันเหมือนความหวาดระแวง มันเหมือนความหวาดกลัวที่คนคนหนึ่งทำไว้กับเราอยู่นะ มันเหมือนกับความรู้สึกที่มันเหมือนเสียใจ กับการกระทำที่ผ่านมาของเขานะครับ เป็นพลังงานของไพ่ Page of Pentacles การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นที่ตัวของคุณเอง การเริ่มต้นที่ดีที่สุดในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ Two of Wands มีพลังงานของการขยับขยายการที่มองถึงอนาคตข้างหน้าของคุณ คุณอาจจะปล่อยกับไม้เท้าหนึ่งไปแล้ว ถือไม้เท้าของคุณก้าวสู่วันใหม่แสงตะวันที่รอคอยคุณอยู่ข้างหน้านะครับ เป็นพลังงานของไพ่9ถ้วยนะ มีคนที่อยากไขว่คว้าโอกาสที่คุณเคยมอบให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ King of Swords ราชาถือดาบ ราชาแห่งสายลม ความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมา คุณอาจจะพยายามกับเขามามากพอแล้วก็ได้ หรือมีพลังงานการที่ยังมีปัญหาทางด้านอารมณ์ ซึ่งกันและกันอยู่ก็ได้ ต่างฝ่ายต่างยังไม่ยอม ต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ ต่างฝ่ายต่างที่เหมือนกับการที่ต่างฝ่ายยังไม่ยอมซึ่งกันและกันนะ แต่ในลึกๆแล้วเขาก็เป็นคนที่กำลังคิดเยอะคิดมากว่าจะกลับเข้ามาหรือกลับเข้ามาง้อคุณยังไงดี เป็นฝ่ายเขาที่กำลังที่คิดเยอะคิดมากในตอนนี้ของเขาอยู่นะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Temperance สายใยแห่งความรัก สายใยแห่งความผูกพันที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาด Two of Pentacles การวนกลับ การหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์ เขาจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณกลับมาเป็นเหมือนเดิมในความรู้สึกที่มีกันและกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่8 ดาบความอึดอัดความว้าวุ่นหรือเรื่องเนี้ยเขาอาจจะไม่กล้าที่จะบอกใครว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่ผิดเอง เขาเป็นคนที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกมา หรือกับตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่กำลังแก้ไขปัญหาหรือเผชิญหน้ากับปัญหาในเรื่องราวต่างๆในตอนนี้ของเขาอยู่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ในความนิ่งของคุณทำให้เขารู้สึกหวาดหวั่นทำให้เขารู้สึกหวาดกลัว คุณมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง คุณมีความมั่นใจในตัวคุณเอง คุณมีคุณค่าในตัวของคุณเองนะครับ เป็นไพ่ของ Victory แห่งความสำเร็จ เป็นเส้นทางแห่งชัยชนะ ทุกเส้นทางเดินทุกก้าวเดิน ความเสมอต้นความเสมอปลาย เป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เป็นพลังงานของไพ่5เหรียญนี่คือการที่เหมือนกับความรู้สึกในตอนเนี้ยมีคนที่เหน็บหนาว มีคนที่อ้างว้าง ในวันที่ไม่ได้แคร์คุณเป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่ากับความรักความสัมพันธ์ในวันนั้นที่เขาไม่ได้แคร์คุณในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วในวันที่คุณไม่ได้แคร์เขา ในวันที่คุณไม่ได้สนใจเขา เป็นฝ่ายเขาที่ทนทุกข์ทรมานในความรู้สึกของเขาก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบนะ โอกาสที่คุณเคยมอบให้กับเขา เขาอยากได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งในความรักในความสัมพันธ์ พร้อมที่จะสู้ไปด้วยกัน พร้อมที่จะฝ่าฟันไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะ มีคนที่อยากกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ปัญหา บางครั้งบางคราก็มีปัญหาที่ไม่ได้เข้าใจกัน เป็นการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆปรับความเข้าใจ ซึ่งกันและกันนะครับ เขาก็ยัง move on ออกจากคุณไม่ได้ เขายังลืมคุณไม่ได้ในความคิดของเขา เป็นไพ่ของความผูกพัน เป็นไพ่ของความผูกมัด เป็นไพ่ของผลวิบากกรรมที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาด หรือมีพลังงานการที่ยังหลุดพ้นออกจากผลการกระทำกันไม่ได้นะ เป็นไพ่ของ Judgment เนี่ย เป็นไพ่ของคู่คนที่คุ้นเคย คู่คนที่ผูกพัน คู่คนที่ผูกมัด มีพลังงานการอยากกลับมาถือความรู้สึกในหัวใจของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ควีนครับ ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำ หรือคุณกับเขาอาจจะอธิษฐานขอพร เคยอธิษฐานขอพร ร่วมกันมาจากอดีตชาติก็ได้นะ มีการที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะ มีการพบเจอกัน มีการที่ได้เรียนรู้กัน มีการที่ได้มาเริ่มต้นด้วยกันนะ ต่างฝ่ายต่างยังรอคอยในความรักในความสัมพันธ์ ต่างฝ่ายต่างยังรอคอยกันอยู่นะ มีพลังงานการเริ่มต้นที่ดีระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ในความคิดถึงในค่ำคืนนี้ เขาอยากจะบอกว่ากับสิ่งที่ผ่านมา เขาขอโทษกับสิ่งที่เขาทำผิดไว้กับคุณ เขาคิดถึงคุณนะ เขายังลืมคุณไม่ได้นะครับ เป็นไพ่ของเจ็ดไม้เท้านะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่ง แก้ไขในปัญหา อยากกลับมาปกป้อง อยากกลับมาดูแลในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานของเดอะสตาร์ การอ้อนวอนหรือการขอร้องหรือการดึงดูดแห่งจักรวาล ดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ในค่ำคืนนี้มีคนที่คิดถึง มีคนที่อยากกลับมาปรับความเข้าใจ มีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นความผูกพันการกระทำความผูกมัดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของพลังงานในค่ำคืนนี้ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ